สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคู่แรก เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าครับชนะคะแนนเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีหมดห้ายก เอ็ม สิบหก ต่อ หกสิบเอ็ด นะครับแต่ว่ารูปเกมเพชรนาคาพยายามเบียดสู้ดีแล้วนะครับราคาก็มีตื้นๆมานิดนึงแต่ถ้าตามเกมจริงๆก็อยู่ที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของ เอ็ม หก บ้านแรมบ้าแล้วครับ เอ็ม สิบหก แกแกร่งกว่านะครับวงในไล่แขนอะไรเนี่ยน้ำเงินพยายามที่จะมาดีแล้วนะครับแต่ว่าเสียที่เรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างเดียวเลยครับคู่ที่สองครับเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมแพ้คะแนนเปลวสีเงินยออันดามันคู่นี้ขาดลอยครับสามยก เจ็ดหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเปลวสีเงินมาดีกว่าชัดเจนเลยครับแล้วก็คู่สามป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์อ้อมน้อยครับวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ชนะคะแนนเพชรภูผาเอกปู่เยนครับคนนี้ก็ขาราคาเนี่ยขาดลอยอยู่นะนะครับสามยกเนี่ยเพชรภูผาก็เป็นรองประมาณสัก ห้าหนึ่งครับแต่ว่าช่วงแรกๆเลทเปิดเพชรภูผาต่อ ห้าสี่ นะครับเพชรภูผาพยายามวางแข้งก็อะไรก็ได้ดีช่วงต้นแต่ว่าเกมยาวๆนะครับโดยเฉพาะเกมจับคอวงในเนี่ยก็เป็นทางวูคองครับที่ตัวใหญ่กว่าตีแล้วมันเห็นนะครับก็ถือว่าชนะคะแนนไปแบบสวยงามเลยครับแล้วก็คู่ที่สี่ครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับชนะคะแนนหยกเพชรลูกนเรศวรคู่นี้ก็ขาดลอยครับเหนือธรณีต่อหน้าเดียวครับต่อแดงหน้าเดียวจนจบเลยก็เรียบร้อยไปเลยครับก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันครับที่นำมาฝากกันในวันนี้สรุปผลอีกรอบนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่ที่หนึ่ง เอ็ม สิบหก บ้านแดมบ้าชนะคะแนนเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีคู่ที่สองเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมแพ้คะแนนเปลวสีเงินยออันดามันคู่ที่สามครับวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์ชนะคะแนนเพชรภูผาเอกปูยีนคู่สี่เหนือธรณีพุทธประชาชื่นชนะคะแนนหยกเพชรลูกนเรศวรครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราแน่นอนครับ